ตรงนี้คือจุดรับ ละอองฝอย โควิดนะคะ อยากสอบถามได้ไหมคะ ทุกวันนี้กินวิตามินซี วิตามินซีแบบเม็ดพันมิลลิกรัมอยู่แล้ว สามารถกินคู่คู่กับของพี่โบวี่ได้เลยไหมกินได้เลยจ้ะนะ หนึ่งพันถึงสองพันมิลลิกรัมไม่มีปัญหาค่ะ กินแล้วเดี๋ยวจะดูดูด้วยนะ ผิวจะสวยขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงแมสทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แมสนะคะ เวลาใส่ ใส่เข้าไปค่ะ แล้ว ผมมันหนามากอะสมมุติใส่เข้าไปแล้วนะคะ เราจะไม่จับด้านหน้าแมสตรงนี้ทั้งหมดเลย เราจะจับแค่ตรงหู เวลาที่เราไปตลาดนัดกลับมา เราจะถอดทิ้งทั้งชิ้นเลยนะคะ เพราะว่าแม่ของพี่โบวี่เนี่ยไปรับเชื้อมาจากการที่ เอามือเนี่ยจับดึงขึ้นดึงลงเอามือสัมผัส เสร็จแล้วจับหน้าจับตา เสร็จปุ๊บจับเสร็จปุ๊บเอาไอ้นู่นไอ้นี่ใส่ปากปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บนะคะ ดังนั้นเนี่ย แมสตรงนี้นะคะ นี่คือจุด พีคของ การรับเชื้อละอองฝอย โควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษนะคะ ทุกอย่างที่มันลอยมาละอองฝอย หก เมตรนะมันจะถูกจับอยู่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ เวลาเราใส่เหมือนคุณหมอเวลาใส่แล้วมาหาพี่โบวี่ที่ห้อง เขาจะถอดทิ้งไม่เหลือเลย และทุกครั้งที่เขาเข้ามาหาพี่โบวี่เขาก็จะเปลี่ยนทั้งชุดตั้งแต่ เอ่อ face shield นะคะ mask surgical ชุดที่เขาใส่ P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  E สีขาวทั้งชุด พยาบาลทุกคนจะถอดทิ้งหมด ทันทีที่ออกจากห้องพี่โบวี่ไป และเปลี่ยนเป็นชุดใหม่กลับเข้ามานะคะ คุณคิดดูนะคะว่าหมอพยาบาลเขา safe ขนาดไหน เพราะเขารู้ค่ะว่ามันอันตรายมาก ดังนั้นนะคะ เราสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะไม่ขี้เหนียวแมสนะคะ เราจะทิ้งค่ะ วันหนึ่งเราจะทิ้ง สามสี่ ชิ้นเราต้องทิ้งค่ะ ถ้าเราเผลอเปิดปากพูด ดึงลงมาใต้คางปุ๊บเราถอดทิ้งเลย เราเอาชิ้นใหม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วเนี่ย แมสนะคะ ด้านหน้าคือจุดรับละอองฝอยที่มีความอันตรายสูง เราจะไม่จับมันนะคะ เราจะไม่พลาด เราจะจับแค่ตรงหู ไปตลาดนัดไปเซเว่น เมื่อซื้อของคุยกับแม่ค้าทำอะไรเสร็จแล้ว เราจะถอดแมสทิ้ง แล้วไม่เอากลับมาใช้ ทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งลงไปในถังขยะลึกๆ ทิ้งแบบไม่ต้องเอาอะไรกลับเข้าบ้านเรานะคะ คือหนูก็จับแบบนั้นถูกต้องค่ะ ดิฉันเชื่อค่ะว่าคนที่ดิฉัน ไลฟ์สดอยู่นะคะ หนึ่งร้อยคน เก้าสิบเก้า คนผิดหมดค่ะ ดังนั้นเนี่ยต่อไปพรุ่งนี้นะคะ เรามีความรู้แล้วนะคะ แม่พี่โบวี่ก็มีความรู้แล้ว ว่าต่อไปเวลาเราออกไปข้างนอก เราต้องออกไปเจอคนเยอะๆ เราจะต้องไปห้างสรรพสินค้า เราจะต้องไปไหนเนี่ย แมสนะคะ เราจะไม่ขี้เหนียว